นี่ครับผมติดของแท้ครับบาทนี้ ติดอีหลีครับผม ตัวแรกอะ ตัวแรกแหกมัน กำลังกลับบ้านครับผมเมื่อนี้ละโตกบอะ <laughs> สวยๆ ที่เงียบอีกก่อน7 ตัวครับผม โดนครับผม เรียบร้อยจ้า เรียบร้อย เป็นได เป็นได อู้ถือครับหลังนี่ หลังนี่ก็ถือครับผม ไม่เลี้ยงหลังเลยครับ <laughs>
เบิ่งเลย เอ้าแน่เบิ่งเลย
ปื๊ดกบคือได้หลายแท้ มีตัวงามของผมได้5 ตัว นี่บักใหญ่กับนี้ตัวนี้
เออ
2 4 6 8เดี๋ยวพูดละ10 กว่าตัว
โอ้ยยังนับ
สวัสดีครับผมพี่น้อง ช่องอาทิตย์ วิเศษสมบัติครับผม หลังจากที่ ได้เหยื่อมาแล้วครับผม กี่เดือนกับเบ็ด เก่า เหลือจากปีกาย20กว่าหลัง เขาก็มาใส่เบ็ด กบกันครับผม ใส่น้ำทางสิล่ะพี่น้องครับนี่ เรื่อยๆเลยนี่ ลองเมืองครับ จะมีกบบ่ฝนก็ตกลิ้นนะครับนี่ โอ้ย กล้องก็ตั้งยาก เบ็ดก็เป็นเบ็ดป่าทำเด้ เบ็ดป่าเก่า วิธีเสียบกันสิครับง่ายๆ เห็ดหม่องจักหน่อย นี่ครับผมหลังแรก หลังแรกแห้งหมานบ่เดี๋ยวทำมาลุ้นกันใส่ก่อนพี่น้อง ใส่น้ำทางแบบ ยาวๆไปเลยครับ เสร็จเรียบร้อยครับพี่น้องครับ22หลังทั้งหมด ค่อนข้างที่ใส่สูงจักหน่อย ถ้ามีกบมันก็สิกระโดดมากินเองแหละพี่น้อง ใส่สูงๆไว้ก่อน นี่ครับผม ตามถนนไปนี่ละ เส้นนี้ แล้วก็หม่องแรกใส่สองหมาย ใส่ตามถนนคือกันนี่แหละครับ พู้นหม่องหนึ่งใส่อยู่ทางพุ้น เกือบ 10 หลัง 8-9 หลัง มาใส่นี่อีก 10 กว่าหลัง ฝนก็ยังตกรินอยู่เด้ครับเนี่ย บรรยากาศ ฝนตกครับ พอดีไปเจอเขาขุดเหยื่อมา ไปขอเขา ได้มา 20 กว่าตัวครับ เดี๋ยวถ้ามาลุ้นกันมื้อแลงครับ สิคือบ่ ใส่เบ็ดกบอ่ะ <laughs> หาตามีมหลาย เปลี่ยนแนวก่อนครับ ถ้าถืกดีก็จะไปหาแหยบมาใส่ ถ้ามีกบ ถือว่าเป็นการทดสอบเทื่อแรกของปี 2563 ครับ กับการใส่เบ็ดกบ ปีกายบ่ได้ใส่เลย ใส่แต่แหยบ ปีนี้พอมีขี้เดือนก็จัดเลยครับ อ่ะ ฝากกันยามมื้อแลงประมาณ 2 ทุ่ม เดี๋ยวมายามครับผม ข้าวกำลังงาม เดี๋ยวไปทางใดมีแต่ข้าวครับ ช่วงนี้กำลังถอก อ่ะ ครับผมพี่น้องครับ ทุ่มกว่าๆ ได้เวลายามเบ็ดกบเฮาแล้ว เอาเบิ่งหลังแรก ไม่ยังโดดกินเนาะครับเนี่ย ได้แนวนั่นกล้องมาใหม่นะครับนี่ เบิ่ง อาจจะมีฮอยแนวกินอยู่ครับนี่ กบน้อยล่ะคือ มันโดดบ่ถึง ฮอยแหนกินอยู่ครับ ใส่สูงโพด ได้แนวติดคาดหน้าเอิก กล้องมาใหม่ครับ ไปลุ้นต่อหลังหนึ่งอยู่นี่ ใส่ห่างกันคักอยู่ เหยื่อหมดครับผม ต้องมีแนวกิน เบิ่ง นี่ครับ โอ้ย ขาด มันกบน้อยแท้ เหยื่อเฮาพอบ่น้อนี่ ฝนตกรินเลยครับนี่ ต้องเอาลงต่ำๆครับ เป็นกบน้อย ไป ลุยต่อครับผม เซ็ตกล้องจักหน่อย หลังนี้ หลังนี้บ่มีหยังครับ หลังนี้บ่มีกบติ บ่มี ใส่เบ็ดบ่ถืกครับผม คุบเอาพี่น้องครับ ถ่ายให้เบิ่งบ่ทันมัน <laughs> เบิ่ง บักยักษ์ใหญ่เลยครับผม ผมว่าแนวคุบมาพร้อม เบ็ดบ่ถืกครับ ทันได้ถืก ขี่รถมา โอ้ อ้วนตึบ มันอิ่มเหยื่อเหรอวะ คือกบผู้ครับ กบเก่า เอา หมานแล้วครับ หนึ่งแต้ม บ่ถืกเบ็ดก็คุบเอาก็ได้ครับ อย่างนี้ไหม เหยื่อคืออยู่จั่งซี้ โอ้ย ตก ตก กบน้อยเหรอวะครับ เล่นนี่ ได้สองตัวแล้วครับ คุบเอา กบน้อยตัวหนึ่ง ลุยต่อครับ นี่ครับ เบ็ดเฮา มีหยังเกิดขึ้น โอ้ย คือบ่น้อพี่น้อง สิบ่ได้คุบเอาติครับมื้อนี้ มีแต่กบน้อย สบายดีคือเก่า ได้ละหลังหนึ่ง โอ้ สบายดีครับผม เรียบร้อย เบ็ดบ่ได้ก็คุบเอาตั๊ว พี่น้องครับ นี่ กบตัวงามๆ อยู่ครับนี่ รุ่นป่นเลยครับ <laughs> ไป ขี่รถจับเลยครับ นี่เบ็ดบ่ถืกดอกเบ็ดอะ นี่ครับเบ็ด อยู่ซื่อไฟนี่ บ่ถืก โอ้ย เบ็ดบ่คือครับผม กบบ่กินเหยื่อ เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าเจอกันครับ ไปหาไต่กบดีกว่า เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าค่อยมาลุ้นเบ็ดเฮา โอ้ย กบกำลังติดเบ็ดครับ ว่าหั่น ว่าสิถ่ายเบิ่งหลุดซ้ำครับผม พี่น้อง ว่ามันกบติด <laughs> โอ้ย กำลังสิกลับบ้านครับ นี่ไปไต่มาได้สี่ห้าตัวอยู่ครับ กลับมาทางใส่เบ็ด ว่ามันกบติดบ่ได้แท้ มันกำลังกินเหยื่อครับ เอ้า มื้ออื่นมาลุ้นใหม่ครับ นี่ครับผม ติดของแท้ครับบาดนี้ ติดอีหลีครับผม ตัวแรกอะ ตัวแรกแหกหมาน กำลังกลับบ้านครับผม เบิ่งนี่ล่ะโตกบอะ <laughs> โอ้ จ๊วด ไม่เกือบหลุดครับพี่น้อง เบิ่งโตกบ เบิ่งนี่ ติดนิดเดียว หลังที่สองนะครับ นี่ที่ใส่ นี่นะครับ รุ่นกบ โตกบ ไปไต่โตงามกว่านี้ครับ ไต่เอา เดี๋ยวสรุปผลงานตอนกลางคืนก่อน นี่ครับผม ไต่ได้ หนึ่ง สอง สาม ห้าโตครับ ไต่ได้ห้าโตนี่ติดเบ็ดครับตัวเดียวนี่ น้อยๆ เอา ว่าสิเฮ็ดวิธีใดกัน จุดประสงค์ก็คือกบนี่แหละพี่น้อง เฮาก็ถือว่าได้อยู่ หกตัวครับ ไต่ได้ห้า ใส่เบ็ดติดหลังหนึ่ง ว่าหั่นหลุด เดี๋ยวไปเบิ่งหลังนี้กันครับ หลังแรกที่เฮาใส่ เพื่อมากินรอบนี้ พยายามตะเว็นพ้นละวะนี่ กบกำลังกินเหยื่อ อุ้ย ติดอีหลี ติดอีหลีครับผม โอ้โห หลังแรกที่ใส่ กบตัวงามพร้อม โอ้โห มาเด้อ ขวัญเอ้ย เบ็ดกบ เบ็ดกบทำงานแล้วครับผม ตัวนี้ใส่สวยครับ ยามตอนแรกบ่กิน มากินตอนดึกครับ นี่หลังแรกที่ผมยามเลยครับเนี่ย กบตัวงาม สวยๆ ที่เงียบอีกก่อน เจ็ดตัวครับผม ตัวสวย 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 แจ๋ว เอ้อ รุ่นนี้ได้ไหม โอ้ มื้ออื่นเช้านี่ ต้องติดดีแท้ อันนี้เลี้ยงหลังเลยครับ ใส่ทั้งโคกๆ ได้การครับพี่น้อง มื้ออื่นเช้ามาลุ้นอีกทีนึงครับ สวยๆ บาดสิได้มาจังซี่ตัวนี้ ฝนก็ตกริน พอได้ป่นได้อ่อมอยู่ ได้กินกบนำเขาอยู่ครับพู้นนะ นี่บักใหญ่คุบเอา บ่ได้ติดเบ็ด คุบเอาครับ ไป พ้อกันยามเช้าพี่น้องบัดนี้ กี่เดือนกันเบิดแล้ว สวัสดีตอนเช้าๆ ครับพี่น้องครับ ช่องอาทิตย์ วิเศษสมบัติครับผม ไป ยามเบ็ดกบเฮา ตอนนี้เวลาประมาณตี 5 ครึ่งครับ บ่ทันแจ้ง โอ้ย หลังแรก นี่แหละครับ หลังที่ถืกมื้อคืน สองหลังแรกนี่แหละ เหยื่อหมด ถืกตอนกลับบ้าน อีกหลังหนึ่งอยู่นี่ครับ เมื่อคืนได้สองตัว กับไต่เอา โดนครับผม เรียบร้อยจ้า เรียบร้อย เป็นได เป็นได ใส่สวย สวยอยู่ เห็นว่ากระไดนะพี่น้องครับ <laughs> เมื่อคืนก็ถือกเลยครับหลังนี้ โอ้ มีกบอยู่บันไดอะ แจ๋วอยู่ หนึ่งแต้ม เก็บ มืดจักหน่อยเด้อพี่น้องครับ มาแต่เช้าครับ มาสวยบ่ได้ครับ ภารกิจหลาย ต้องมาแต่เช้าจั่งซี้ละ บ่หักขา ไป ลุยต่อครับ ไปครับผม ลุยต่อ พี่น้องครับ ถือกบน้อยเสย นี่ครับ เบิ่งตัวกบครับนี่ นี่ครับผม เออ เข้าท่าอยู่ เข้าท่าอยู่ครับผม รุ่นนี้ สามหลังสองตัว เป็นได มายามไวโพดเมื่อคืนนี่ รุ่นบ่ต้องหักขาครับ หนวนตายหน่อย <laughs> เออ เลยการ โอ้ย ตกหลุมครับ อู้ ถืกครับหลังนี่ หลังนี่ก็ถืกครับผม ไม่เรียงหลังเลยครับ <laughs> ถืกดีครับ โอ้ บ่ได้กบหลาย ตัวงามครับผม ตัวนี้ ตัวสวย สิได้หาเหยื่อมาใส่อีกตัวนี้ ตัวสวยครับตัวนี้ พี่น้อง สวยกว่าสองตัวแรก เข้าท่า เข้าท่า หักขากันตัวนี้ใหญ่เติบ สี่หลังสามตัวครับ เอ้ย ขนาดฝนตกได้ดิ ตกเมื่อคืนครับ เมื่อคืนนี่ เบ็ดเฮากะบ่หลาย ใส่หม่องละนิดละหน่อย ไป ลุยต่อครับ บ่ทันเห็นถืกอีกอยู่ครับ ยามมา ห้าหกหลังละ บ่ทันเห็นถืกอีกอยู่ ขี่รถยามเลยนะครับ ฝนก็เริ่มตกอีกแล้ว ฝนรินอีกแล้วครับผม โอ้ หลังนี่แหม ถืกอิหยังวะนี่เล่น บ่ถืก ใส่ทางโคกๆ ก็ถืกครับ ทางคุ้มๆ บ่ถืกเลยเบ็ดกบนี่ ไป ลุยต่อครับ บ่ทันได้เห็นถืกอีกอยู่ครับ กูมาหลายหลังแล้ว บ่คือครับทางนี้ เอ้ย เหยื่อก็บ่หมด เหยื่อบ่หมดเลยครับ บ่ถืก บ่คือหม่องแรก ใส่อยู่สูงโพด ใส่อยู่คุ้มโพดครับ บ่หมดเลยเหยื่อ สามแต้มครับผม กบ หนึ่ง สอง สาม นี่ผลงานเมื่อคืนครับ เมื่อคืนได้หลายอยู่ แต่ว่าติดเบ็ดตัวเดียวครับ อยู่ในนี่ อันนี้มีแต่เบ็ดครับ ส่วนมากไต่เอาครับ พอได้กินครับผม สามตัว ถือว่าใส่กำลังป่น บ่ใหญ่ปานใด เอาฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กำลังใจเลยได้ครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
เฮ้ยมาปั่นกันมาหันเนาะเออแต่เที่ยวร่วมกันนี่
เอา นี่ทีมงานครับปื๊ด ปันกันแล้วจีนี่
เบิ่งเลยเทเบิ่งเลยเอาเทเบิ่งเลย
ปื๊ดกบขึ้นได้หลายแท้ เออมีตัวงามของผมได้ห้าตัว นี่บักใหญ่กับนี้ตัวนี้
เออ
2 4 6 8เดี๋ยวพูดละ 10 กว่าตัว
โอ้ยยังนับ
ปลาคอกับมีนะ
ก็น่าเงินนี่แหละเงินนี่กันละกำลังสวยกำลังงามแบบเบื้องหน้าคนหมาน
ปื๊ด <laughs>
เมื่อคืนนอนก็บ่หลับย่านเบ็ดเข้าเบ็ดขาด
ผมได้ห้าตัว
ก็ได้หลายวันนั้นตัว
ปลากบ
นี่ เกือบไม่ได้นกเจ้ามันคายออกมานี่
ไม่ ก็เลยเจ็บเอาดิ
พืบพืบอยู่บ่แม่นมันใส่เบ็ดมันติดเบ็ด
โอ
นกเจ้ามากินอีกเทื่อนึง
้
มันตื่นขึ้นมามันไปกิน
โหกบตัวงามแท้
บาดนี้เจ้าของมันใจเย็น
ตัวงามอีหลีเด้อทางหน้าเป็นเขียดที่โมอยู่เนาะ
โอ้กบตัวใหญ่ไหมกบเก่าเนี่ยเนาะนี่โอ้นี่
โอ้ยกบปีนี้แหละครับ
กบปีนี้หัวเขียวอยู่ปีกบไม้กบไม้กบไม้มั้ยนั่นตัวใหญ่
ถามเพิ่นเบิ่งเปียงเพิ่นปีใดเกิดปีใด
<laughs> วันที่เท่าไหร่ที
ขอเบิ่งบัตร
เออปลาคอคือตัวงามเนี่ยกำลังรุ่นนี้กำลังปนเนาะ
เดี๋ยวว่าอ่านกินของเขา ว่าได้10ก็ว่าได้10โลเดี๋ยวขายกี่แค่เดียวก็ละ2ตัวเนาะเหรียญเนาะ
ได้หาตัวมีแต่ตัวเท่านี้มือนี่ครับ
ทางทำได้น่ะล่ะตัวบ่ใหญ่กบทางได้คือกัน
เออครับบ่กบบ่ใหญ่ทางผุน
ก็บ่เสียไปแต่ตัวใหญ่ปานนี้เด้อ
ทางนี้เป็นตะไปใส่อยู่ไปอีกว่ามื้อแลง
ไปแล้วเนาะ
ไปกับแน่เด้อ
ไปความใหญ่ซะมื้อแลง
ผมสิไปนำแม่
ก็ไปที่ล่ะ